สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องแบบเบิ่มๆนะครับคลิปนี้เรามาดูแนวทางเลขจาก3สำนักพิมพ์กันนะครับ โดยงวดที่ผ่านมานะครับเลข3สำนักก็มีแค่ของ Daily New เท่านั้นนะครับที่เข้าทั้ง3ตัวและ2ตัวเลยส่วนอีก2สำนักนะครับก็มาแค่อย่างละตัวเองนะครับส่วนเลขที่ผมได้จับคู่ไว้นะครับก็มา5 4ล่างเหมือนกันนะครับใครที่ตามแนวทางหรือว่าจับคู่เองได้94กับ54นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนเลขชน3สำนักนะครับก็มาแค่อย่างละตัวเองนะครับก็เป็นข้อมูลนะครับของงวดที่ผ่านมาเพื่อนำมาประกอบการพิจารณาวิเคราะห์ในงวดนี้กันต่อนะครับเรามาดูแนวทางแรกจากบางกอกทูเดย์กันเลยนะครับเริ่มที่แถวด้านบนมีเลข1เลข8แถวกลางมีเลข3เลข5เลข2ส่วนแถวล่างสุดมีเลข6กับเลข9ส่วนของเดลินิวเลขเด่นมีเลข2เลข1เลขรองนะครับมีเลข5เลข3ตามด้วยเลข8เลข9และเลข6ส่วนของไทยรัฐนะครับเริ่มที่แถวด้านซ้ายมือนะครับมีเลข6เลข7เลข8แถวกลางมีเลข4และเลข1ต่อไปนะครับเราก็นำเลขจาก3สำนักนี้นะครับมาเทียบชนกันดูนะครับว่ามีเลขไหนที่ตรงกันบ้าง โดยเลขที่ตรงกัน3สำนักมี3เลขนะครับมีเลข1เลข6เลข8ส่วนเลขที่ตรงกัน2สำนักมี4เลขนะครับมีเลข2เลข3เลข5และเลข9นะครับ มีตรงกันแค่2สำนักนะครับระหว่างบางกอกทูเดย์กับเดลินิว ก็มาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเลขที่ตรงกัน3สำนักมีเลข1เลข6เลข8เลขที่ตรงกัน2สำนักมีเลข2เลข3เลข5และก็เลข9ส่วนเลขที่ไม่ตรงกับสำนักไหนเลยนะครับก็จะมีแค่ของไทยรัฐสำนักเดียวนะครับก็คือเลข4กับเลข7ส่วนเลขที่ไม่มีใน3สำนักนี้เลยนะครับก็คือเลข0ตอนนี้ทุกท่านก็ได้ทราบแนวทางนะครับเลขเด่นเลขชนจาก3สำนักมาเรียบร้อยแล้วใครมีสูตรมีวิธีการจับคู่เลขเด่นอย่างไรนะครับก็ลองไปจับคู่วิเคราะห์ตามแนวทางตามสูตรของแต่ละท่านดูว่าได้เลขเด็ดตัวไหนกันบ้างส่วนท่านที่ไม่สะดวกที่จะจับคู่วิเคราะห์เองนะครับก็ลองมาดูแนวทางจากทางช่องดูนะครับว่ามีเลขไหนที่ถูกใจบ้างนะครับลองดูไปก่อนนะครับชอบค่อยตามไม่ชอบก็ผ่าน ถ้าเลขเด่นจากบางกอกทูเดย์มาในงวดนี้ชุดเลขเด่นที่ผมจับคู่ได้นะครับมีเลข82 83และ85ตัวเน้นสุด82ตัวรอง85ส่วนเลข3ตัว มี482 383และ285และถ้าเลขเด่นจากเดลินิวมาในงวดนี้ชุดตัวเลขที่จับคู่ได้มีเลข 25 28 และ 29 ตัวเน้นสุด 28 ตัวรอง 29 ส่วนเลข 3 ตัว มี 425 428 และ 429 และถ้าเลขเด่นจากไทยรัฐมาในงวดนี้ ชุดตัวเลขที่จับคู่ได้นะครับ มีเลข 46 47 และ 48 ตัวเน้นสุด 48 ตัวรอง 46 ส่วนเลข 3 ตัว มี 246 247 และ 248 และถ้าให้เลือกนะครับ เลขเด่นจาก 3 สำนักพิมพ์ในงวดนี้นะครับ เลขเด่นที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ เป็นเลข 2882 นะครับ มีใครชอบเหมือนกันบ้างหรือเปล่านะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางการจับคู่เลขเด่นที่มีให้มาอยู่แล้วจากเลขเด่น 3 สำนัก เลขมีเข้ามีหลุดชอบค่อยตาม ไม่ชอบก็ผ่าน ต่อไปนะครับ ก็มาดูเลขที่มีโอกาสมาน้อยกันบ้างนะครับ 110 หน่วย โดยงวดที่ผ่านมานะครับ เลขหลักร้อยก็ผ่านทั้ง 3 หลักนะครับ ส่วนหลัก 10 ไม่ผ่านสัญจรนะครับ หลุด 1 ตัวก็คือเลข 9 ส่วนหลักหน่วยนะครับ ก็ผ่านทั้ง 3 หลักเหมือนกันนะครับ ผลออก 894 นะครับ ส่วนงวดนี้นะครับมาดูกันต่อเลยนะครับ เลขที่มีโอกาสมาน้อย 110 หน่วยนะครับ ว่ามีเลขไหนกันบ้างนะครับ ด้วยหลักร้อยนะครับ มีเลข 3 เลข 6 เลข 7 ส่วนหลัก 10 มีเลข 7 เลข 6 เลข 0 ส่วนหลักหน่วยมีเลข 4 เลข 0 แล้วก็เลข 2 นะครับ เลขที่มีโอกาสมาน้อยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสมานะครับ เป็นเพียงสูตรการคำนวณเท่านั้น เลขมันมีเข้ามีหลุดนะครับ ใครที่ชอบเลขที่มีโอกาสมาน้อยนะครับ ก็สามารถนำเลขเหล่านี้ ตัดเลขที่กำลังลังเลนะครับ ว่าจะเอาเลขไหนออกดีนะครับ ก็สามารถนำไปเทียบไปเป็นแนวทางได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชื่นชอบในการนำคลิปก็ให้กำลังใจได้ง่ายเพียงแค่กดไลค์กดถูกใจ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมไปกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ก่อนใครเพื่อน แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ